ครูมาทำไงดิแอบแอบแอบ
บอกเงียบนะทุกคนถ้าโดนจับได้มันโดนหนักนะ
เธอคิดว่าเธอจะหนีฉันพ้นเหรอนายยก
โอ้ย เฮ้ยตามมาตามมา
ไปเร็วเกลลี่มานี่เร็ว
ไปเร็วกิ้ว
กิ้วไหน
ทางขึ้นตรงนู้นขึ้นตรงนี้
เฮ้ย เหมือนเราได้ไปทัศนศึกษาเลย
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์
เอ้ยไม่ใช่ อย่าหนีมาหลังโรงเรียนแบบนี้ก็สบายดีเนาะเราจะไม่ต้องเรียนคาบคูณน้ำหนึ่งนะ
ใช่ไม่อยากเรียนคณิตศาสตร์เลยอ่ะ
ใช่พี่อยากนอนมากเลยตอนนี้
เออไหนๆก็มาแล้วพวกแกก็เบาๆแล้วกันเดี๋ยวครูมาได้ยินอีก
แล้วพี่แน่ใจใช่ไหมว่าคุณน้ำหนึ่งจะไม่ตามมา
ครูน้ำหนึ่งไม่ตามมาหรอกครูน้ำหนึ่งอ่ะไม่รู้หรอกว่าหลังโรงเรียนอ่ะมีรถรางให้เราแอบมานั่งเล่นตรงนี้ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
แต่คุณน้ำหนึ่งเป็นคนพาเราไปทัศนศึกษานะพี่
ใช่
เฮ้ยช่างมันเถอะไม่มาหรอกไม่มาหรอก
โอ้ มันไม่มาหรอกครูอ่ะโอ้ ที่กบดานลับๆอย่างเงี้ยครูมันจะไปรู้ได้ไง
จริงเหรอ
จริงสิ
เฮ้ยพี่ คุณน้ำหนึ่ง
ไหน
น่า
เฮ้ยครูมาทำไงดิแอบแอบแอบ
บอก
พี่ไปแอบข้างหลังเร็ว นี่
นึกว่าฉันไม่รู้เหรอว่าเธอนี่แอบมาเล่นบนรถนี่ฉันหาตั้งนานหาจนเหนื่อยเนี่ย นึกว่าฉันจะไม่เห็นเหรอถ้าเป็นแอบเจอดีแน่
เฮ้ยเงียบนะทุกคนถ้าโดนจับได้โดนหนักนะ
เออรู้แล้วนะเกลลี่ห้ามเสียงดังนะ
โอเคค่ะ
นึกว่าฉันจะไม่เห็นเหรอ ขาโผล่กันเป็นแถวเลยนะ อุ้ย เมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนเนี่ย ไม่เห็นมีเลย เมื่อกี้ยังเห็นโผล่หัวอยู่บนรถกันเลยเนี่ย ไปไหนวะจริงๆเลย ไปหาที่อื่นดีกว่าคงไม่อยู่นี่ละ จับได้นะจะฟาดให้ก้นลายเลยเด็กพวกนี้นี่ไม่รู้จักเข้าเรียนหนีเรียนวิชาฉันเหรอ
ครูมองไม่เห็นเลยได้ยังไงวะ
ครูตาบอดได้
เย้ ครูได้หนึ่งไปแล้ว
แค่นี้ก็ไม่เห็นแล้วเป็นงูฉกตาแล้ว
ใช่แผนการเราสำเร็จแล้วลงไปกันเถอะไปหาที่ซ่อนที่เถอะเกลลี่ปะ ไปแล้ว
เฮ้ยก่อนไปหาที่ซ่อนไปหาซื้ออะไรกินหน่อยไหมแบบจะหลอกว่าครูไม่เห็น
ไป
ก็เป็นงูฉกตาแล้วเนี่ย
นึกว่าฉันไม่รู้พวกเธอเหรอฮะ เดี๋ยวลงมาทีละคนเจอแน่
เฮ้ย ครู
ครูดาว
น้ำหนึ่ง
คิดจะหนีฉันพ้นเหรอฮะนั่งเรียงแถวเดี๋ยวนี้
โอ๊ยอีกแล้วอ่ะ
เรียงแถว เธอคิดว่าเธอจะหนีฉันพ้นเหรอนายยก
โอ้ยครู
นี่ค่ะเขาเป็นคนชวนมาค่ะ
นี่เธอจะได้ประเดิมไม้เรียวใหม่ฉัน
โอ้ครูไม้หักแล้วก็จะซื้อใหม่ทำไมเนี่ย
ทีนี้ไม่หักแน่นอนดูสิ นายยกเธอโดนแน่ แล้วมาทำอะไรกันตรงนี้
มานั่งเล่นไงครูหนูกำลังจะไปเรียนไง
นี่มันวิชาเรียนของฉันเนี่ยพวกเธอโดดเรียนกันเป็นกลุ่มเลยนะ
หนูไม่ได้โดดเรียนหนูกำลังูจะไปเรียนนี่ไง
โอ้คร ใช่ครู
ไม่ต้องเถียงมาเลยต่อแถว เรียงตามลำดับลาย
โอ้ตูดผมจะด้านไม้อยู่แล้วเนี่ย
เกลลี่หันไปก่อนเลยคนแรก
โอ๊ยเอาพี่ออกก่อนไม่ได้หรอคะ
เธอน่ะคนแรก ไม่จ้างหลบ โดดเรียนวิชาฉันเหรอ ไป ไป ไม่จัง เอ๊ะจอมวางแผนนี่ว่ายืน ก็รับ
ไม่เอาครู
เร็วๆ
โอ๊ยครู โอ๊ยครูพอแล้ว
ไป
โอ๊ย
ไม่ไหมเธอมา
ไปเลยไปก่อนเลยอย่ามายุ่ง
ตัวดีเลยเมื่อกี้เธอว่าครูว่าอะไรฮะ ดูดีๆ ไป
เป็นทหารต้องอดทนเป็นทหารต้องอดทน ขอบคุณครับ
ยังมีการขอบคุณกับนายหยกเธอโตกับเขานำทุกคนในห้อง
อะไรครูอะไรก็ผมเนี่ย
ไปเร็วนี่เพื่อเธอเลยนะนายหยก
โอ้โหแล้วเพื่อนผมเลยโอ๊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 ยเจ็บแล้วครูเจ็บแล้ว
ไม่ ฉันยังไม่ทันได้ตีเลย
โอ๊ย
นายหยกขออีกทีได้ไหมเธอน่ะตัวนำน่ะฮะ
พอแล้วครูพอแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วครูอย่าตีเลย ไม่รอด้วย
ไปนายหยกไปเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเจ็บโอ๊ยมันเจ็บอ่ะครู
พวกนี้นี่
เฮ้ยนั่นไงคุณน้ำหนึ่งเข้าห้องน้ำไปแล้ว
ไปไป
ไม่มีครูจะมาเรียกครูไปทำไมอ่ะ ไม่
โดนครูน้ำหนึ่งตีเลยอ่ะโดนตีทุก
เฮ้ยทุกคน เราโดนคุณน้ำหนึ่งตีอีกแล้วอ่ะ
อะไรไม่ โอ้มันมีวันไหนบ้างที่เราไม่โดนตีถามหน่อย
โดนตีเจ็บตูดหมดแล้วเนี่ยทำไงดีเราโดนตีตลอดเลยนะ
ใช่สิ
เราไม่ยอมนะถ้าเราจะโดนตีอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
เราต้องหาวิธีจัดการคุณน้ำหนึ่ง
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวก่อน
อะไร
ไม้ของคุณน้ำหนึ่งหักไม่ได้ใช่ปะ แต่อย่าลืมเดี๋ยวว่าเราซ่อนได้หรือว่าเราซ่อนได้
เออว่ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมทุกคนไม้คุณน้ำหนึ่งอ่ะซ่อนได้นะเฮ้ยเราก็รีบไปสิก่อนครูจะมาเร็วๆลุก
ใช่
ไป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 
โอ๊ยเจ็บท้องเข้าห้องน้ำก่อน ไม้เรียว เด็กพวกนั้นอยู่ไหนเนี่ย เอาไว้ข้างนอกก็ได้ไม่ต้องเข้าไปหรอก นี่นะ
เฮ้ยนั่นไงคุณน้ำหนึ่งเข้าห้องน้ำไปแล้ว
เฮ้ยทุกคน ก็ตามพี่มานะ
เฮ้
ยิบยิบ
วิ่ง
ไปไป
เสียงอะไรแถวนี้เนี่ยใครมาแถวนี้ เฮ้ย เฮ้ยไม่เลียวฉันน่ะใครเอาไม่เลียวฉันไป ไม่เลียวหาย เด็กพวกนั้นแน่ๆเลย ไปตามหาก่อนจับได้จะเคี่ยนให้
โอ้ย
ไหนดูสิมันนี่ดิ
เนี่ย
ไหน
โอ้มันไม่หักหรอกใหม่เนี่ยดูดิ
นี่พวกเธอพวกเธอ
หุย
พวกเธอ
อะไรครับครู
พวกเธอเห็นไม้เรียวฉันไหมไม้เรียวฉันหายอะ
ไม่เห็นนะครู
ไม้เรียวฉันหายฉันเข้าห้องน้ำ
ไม่เห็นครู
แล้วฉันได้ยินเสียงเหมือนพวกเธออยู่หน้าห้องน้ำ
ก็ผมเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาผมไม่เห็นอะไรเลยหน้าห้องน้ำไม่ใช่มีอะไร
ไหน
เนี่ย
ค้นตัวหน่อยสิ ไหนดู
ไม่มีครูจะไม่เรียกครูไปทำไมอ่ะ
แล้ว ไหม นี่ไงไม้เรียวฉัน
โอ้ยไม่
ไม
ไปเอาไม้เรียกครูมาได้ยังไงเนี่ย
่ โอ้
โอ้ยก็สมรู้ร่วมคิดเหมือนกันแหละ
โห อะไรทำไมผมรู้คิดอะไรพี่ก็อยู่ในกับใหม่
หนูไม่เกี่ยว
หยุด
นะ
หนูไม่เกี่ยว
หยุดฉันได้ยินเสียงพวกเธอหน้าห้องน้ำเธอต้องสมรู้ร่วมคิดกันแน่ๆใช่ไหม
โอ้ครูผมบอกว่าผมไปเข้าห้องน้ำปวดท้อง
ใช่ครับใช่ใช่
บอกฉันมาสิออกมาซ่อนทำไมใหม่
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
ซ่อนทำไม
ก็ครูชอบตีอ่ะ
ถ้าเธอไม่ทำผิดครูจะตีไหม
ตี
ครูไม่จำเป็นต้องตีก็ได้นี่
ครูก็หนูไม่ได้ทำอะไรเลยครูก็ตีอยู่นั่นแหละ
ใช่ ครูจะมาตีเด็กพร่ำเพรื่อได้ยังไงไม่อยากให้ฉันตีใช่ไหม
ใช่
ได้ไปเห็นสนามไหม10 รอบปฏิบัติ10 รอบปฏิบัติ
เป็นอย่างน้อยก็ไม่โดนตีอ่ะปะปวดขา
ไปเดี๋ยวนี้ เธอไม่ต้องเป็นลมนะโยกเธอไม่ต้องเป็นลมเธอลุกเดี๋ยวนี้เธอลุก
โอ้ยโอ้ โอ
ไปเดี๋ยว้นี้10 รอบวิ่งเร็วเร็ว เด็กพวกนี้นี่ บังอาจมาขโมยไม้เรียวฉันดูสิเนี่ย หักเลย